สวัสดีตอนเช้าๆอยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายโสก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ยายโสสิพามาลาบเป็ดกินง่ายจ้ะ จะมาลาบเป็ดกินง่ายนะจะเตรียมของเตรียมหยังไว้แล้ว พ่อใหญ่เพิ่นไปห้างมื้อวานนี่เพิ่นซื้อเป็ดมาให้ยายโสว่าอยากกินลาบเป็ดเพิ่นว่า เพิ่นซื้อมาจากห้างมาให้เนาะอันนี้เป็นเครื่องในจ้ะพี่น้องเป็ดที่เพิ่นคั่วมาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นเครื่องใน แล้วก็ข้อยายโสก็สิบ่ลาบเบิดดอกจ้ะตัวใหญ่ตัวอ้วนพุ่นเนาะก็สิแบ่งไว้นำจ้ะ กินอิหยังก็บ่คือกินอาหารบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย กินอาหารบ้านเรานะจ๊ะ ตอนนี้ยายโสก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อันนี้สิลาบเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้สิต้มจ้ะพี่น้องต้มสมสดน้ำจ้ะ ส่วนอันนี้จะเก็บไว้กินทีหลังจ้ะเฮ็ดเมนูอื่นเนาะ ตอนนี้ยายโสก็ทอดหนังเป็ดเนาะจ้ะทอดหนังเป็ดแล้วก็ทอดพริกแล้วก็ใบมะกรูดเนาะจ้ะธรรมดาสิ มีหนังเป็ดทอดเนาะจ้ะ แต่ว่าหนังเป็ดบ้านนี่หนาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ทอดพริกทอดทอดพริกแห้งเนาะจ้ะแล้วก็ทอดใบมะกรูดจ้ะ เอาไปใส่ลาบเนาะ นี่คือหม้อต้มจ้ะจะต้มเป็ด หม้อเดือดแล้วก็เอาเป็ดใส่จ้ะพี่น้อง แต่สิมีปีกมีโครงมี ชิ้นส่วนเป็ดต่างๆเลยจ้ะเนาะ ใส่ไปเลยจ้า ใส่บักขามเปียกใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าคือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องต้มเป็ดเนาะ ต้มส้ม ทอดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ หอมจ้ะเดี๋ยวจะมาลวนเนื้อเป็ดกันพี่น้อง อันนี้ก็จะมีเครื่องในด้วยนะจ๊ะ บ่ได้ใส่มีดอิโต้จ้ะพี่น้องมาปักโปกโปกเป๊กๆจังซี่ก็มันก็ยากเนาะ เอาไปตามสถานการณ์นะจ้ะ มีดเขาๆแล้วเราก็ซอยเอาจ้ะ เดี๋ยวยายโสสิพามาลาบเป็ดกันจ้ะพี่น้อง ลาบเป็ดแบบบ้านๆหรือว่าก้อยเป็ดกันเนาะจ้ะเนาะ หอบมาแตะไทยพุ่นนี่นี่จ้ะ คั่วเองนะจ๊ะ อันนี้แม่ดองคั่วจ้ะ ข้าวคั่วใส่พริกผงแล้วก็ข้าวคั่วใส่จ้ะ น้ำปลา ก้อยหยังหรือว่าลาบหยังก็สร้างนะพี่น้องเนาะใส่คล้ายๆกัน เครื่องลาบเครื่องก้อยเขานี่แหละจ้ะเกลือนิดนึง น้ำปลาร้าใส่จ้ะ บ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะเด้อ ผงนัวใส่จ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือบักนาวนะจ๊ะเนาะ เป็นลาบเป็นก้อยนี่ก็คือบักนาวจ้ะ ใส่อีกจ้ะ คนคนคนจ้ะพี่น้อง หอมที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะเนาะหอมสารพัดหอมจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่คือลาบเป็ดหรือว่าก้อยเป็ดเนาะ นี่ก็คือนางเอกของเฮาเนาะจ้ะ พริกทอดหนังหนังเป็ดทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้ะ คันเฮาบ่เฮ็ดคันเฮาบ่ใส่อ่าอันนี้นี่เป็นอันว่าบ่บ่แม่นลาบเป็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องใส่อันนี้นำจ้ะ ซิมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อบาดนี้ มักจางมักเค็มก็ซิมเบิ่งจ้า เดี๋ยวยายโสสิพามาลาบเป็ดกันจ้ะพี่น้อง ลาบเป็ดแบบบ้านๆหรือว่าก้อยเป็ดกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพริกเอ่อขั่วพริกผงจ้ะ หอบมาแตะไทยพุ่นเด้นี่จ้ะ คั่วเองนะจ๊ะ อันนี้แม่ดองคั่วจ้ะ ข้าวคั่วใส่พริกผงแล้วก็ข้าวคั่วใส่จ้ะ น้ำปลา ก้อยหยังหรือว่าลาบหยังก็สร้างนะพี่น้องเนาะใส่คล้ายๆกัน เครื่องลาบเครื่องก้อยเขานี่แหละจ้ะเกลือนิดนึง น้ำปลาร้าใส่จ้ะ บ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะเด้อ ผงนัวใส่จ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือบักนาวนะจ๊ะเนาะ เป็นลาบเป็นก้อยนี่ก็คือบักนาวจ้ะ ใส่อีกจ้ะ คนคนคนจ้ะพี่น้อง หอมที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะเนาะหอมสารพัดหอมจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่คือลาบเป็ดหรือว่าก้อยเป็ดเนาะ นี่ก็คือนางเอกของเฮาเนาะจ้ะ พริกทอดหนังหนังเป็ดทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้ะ คันเฮาบ่เฮ็ดคันเฮาบ่ใส่อ่าอันนี้นี่เป็นอันว่าบ่บ่แม่นลาบเป็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องใส่อันนี้นำจ้ะ ซิมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อบาดนี้ มักจางมักเค็มก็ซิมเบิ่งจ้า ใส่จานเก่านี่ละจ้ะ โอ้ยยังไม่ได้ปรุงอีกเลยพี่น้องจ้ะ ยังไม่ได้ปรุงอีกเลยจ้ารับรอง แซ่บจ้ะ สวดโจโก้เลยพี่น้อง มามาจ้ามากินลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดนำกันจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อขาดแต่หมู่กินนำจ้ะ
난.